สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ Roblox นะครับ สคริปต์นะครับก็จะอยู่ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็พวกวิธีการหา แล้วก็ตัวรันนะครับ ก็จะอยู่ในคอมเมนต์เหมือนกันนะครับ อันนี้เราวางสคริปต์เลยนะครับ ไปคัดลอกสคริปต์ใต้คอมเมนต์นะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นของ C-Frame นะครับ ก็ให้เรากดนี่ครับ Auto Farm เลยครับ นี่ครับก็จะมีเยอะเลยนะครับ พวกนี้นะครับ ให้เราลองไปใช้งานกันนะครับ อันนี้ครับผมจะเปิดเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ